สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นตุ๊กตาจากครูสุมาดามาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ เวลาเก่าเวลาเดิมเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้พาเฮ็ดแนวกินนี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินเช้าค่ะ อันนี้คือตับจ้าพี่น้อง ตับวัวนะคะ ตับงัวค่ะพี่น้อง อันพี่สิผัดพริก ผัดกะเพราแต่ว่าบ่ได้ใส่ใบกะเพรานะคะพี่น้อง ผัดพริกกระเทียมนะคะ ผัดพริกกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมตับนะคะพี่น้อง ใส่พริกเผ็ดๆนะคะ ให้คล้ายๆรสผัดกะเพรานะคะพี่น้อง แต่ว่าพี่บ่มีใบกะเพราค่ะมื้อนี้นะคะ มาค่ะ มาลงมือนำกันค่ะ อ่า อันดับแรกพี่หั่นตับนะคะ เป็นชิ้นๆแล้วพี่ก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟให้เพิ่นสิคล้ายๆกับเฮาลวนให้เพิ่นสุกจักหน่อยนะคะ ก่อนจะเอาไปผัดค่ะพี่น้องจั่งสิบ่คาวนะคะ นี่คือตับที่พี่เอานำไปลวนนะคะ เอานำไปเข้าไมโครเวฟแล้วนะจ๊ะพี่น้อง อ่า ลืมบอกว่าตอนพี่หั่นนะคะ ตอนพี่ล้างพี่หั่นพี่เอาเกลือนะคะ พี่ใส่เกลือนำพี่น้อง เกลือซาวซาวซาวแล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟนะคะพี่น้อง เพื่อว่าเวลาเพิ่นสิบ่เละแล้วก็สิบ่คาวนะคะพี่น้อง พี่ก็ข้างกระทะน้ำมันจ้ะพี่น้อง หยอดน้ำมันใส่หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ นี่คือพริกกับกระเทียมที่พี่โขลกนะคะ ตำใส่กันนะคะพี่น้อง ก็คือข้าวผัดกะเพรานะคะ ใส่ลงไปนะคะพี่น้อง สิได้หอมๆนะคะ เมนูนี้รับรองว่าพ่อบ้านจามฟงจามไฟนะคะพี่น้อง ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมๆ แล้วเราก็เอาอันตับเข้ามาลงผัดนะคะ ซ้ำเราเจียวกระเทียมให้หอมซะก่อนพี่น้อง ให้เครื่องหอมเพิ่นออกซะก่อนนะคะ พี่มักเผ็ดๆพี่น้อง พี่มักผัดกะเพราเผ็ดๆนะ จั่งบ่คาวนะคะ พอกระเทียมหอมนะคะ พอกระเทียมหอมได้ที่นะคะพี่น้อง เราก็นำตับเข้ามาลงผัดนะคะ เอาตับมาลง เห็นบ่คะ ตับก็จะเป็นชิ้นไผชิ้นมันนะคะพี่น้อง บ่เละนะคะ ถ้าเราเอาตับนั้นมาผัดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นเละๆนะคะพี่น้อง ผัดตับให้สุกนะคะ แล้วก็ปรุงรสจ้ะ อืม หอมเลยพี่น้อง แมวกะย้าน พอแมวได้ย่ามพี่ผัดจังสิแมวกะย้านย้านเลย น้ำมันหอยตามลงไปนะคะ ซอสหอยพี่น้อง ไปแล้วแจ่นะคะ ซอสหอย แล้วก็ ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล นี่มาค่ะพี่น้องพี่ปรุงรสเรียบร้อยนะคะใส่ซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลผงชูรสนะคะแล้วก็รสดีนะคะหรือว่าคนอร์ลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พี่ก็จะเอาหอมลงไปแล้วก็ปรุงเลยค่ะพี่น้อง ใส่หอมลงไปแล้วก็ปรุงเลยจ้ะ ไปค่ะตักราดข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ ตักราดข้าวสวยร้อนๆไปได้นะ เตรียมเสิร์ฟไปค่ะ อย่าลืมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans นำเด้อค่ะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ เฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องซีมนะคะ
There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันค่ะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟตักเสิร์ฟได้แล้วจัดจานแล้วพี่ทอดไข่ดาวน้ำค่ะใบหนึ่งนะคะ นี่ก็ผัดตับพี่นะคะ
You lead me. You, you make me
แซ่บๆกับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามเด้อจ้ะ
Love is all I ever need. Never knew.
มาพี่น้องได้เวลาแล้วค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ผัดตับกระเทียมใส่พริกเผ็ดๆนะคะ ผัดกะเพราไรใบ ผัดกะเพราไรใบกะเพรานะคะ มามาแซ่บๆนำกันไข่ดาวหน่วย ไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ หันจนวิน ว่าสิได้กินวิธียูทูบเบอร์นะคะ
And there's
ไข่ไปด้านพี่
fears left in me.
มองมาบังพี่
I can see you light my way, and you're always near. There's
ข้าวสวยร้อนๆตับผัดตับร้อนๆนะคะ มามาอ่ำ
I can make it more than I deserve. You gave all to me, so I can come closer to you. Take me in your arms and
อืม จัดจานดีพี่น้องเผ็ดจวดจัดแซ่บอยู่ค่ะ
find my rest, and I can see you lead me. You, you make me
ตับก็บ่คาวนะคะ รสชาติก็โอเคพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆ มอม มาจ้ะมา
Deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again.
อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้นะคะพี่ตุ๊กตากับพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดผัดตับนะคะ ผัดพริกตับกระเทียมนะคะ ผัดตับใส่พริกใส่กระเทียมเผ็ดๆนะคะ ผัดกะเพราไร้ใบนะคะ ไข่ดาวฟองหนึ่งกับแตงกวานะคะ ผักเคียงนะคะ กินแซ่บๆกับพี่ตุ๊กตานะคะ จากครูสุมาดาม Hans อยู่อเมริกาค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังกินคลิปหน้าเฮาสิไปไสก็จังค่อยติดตามเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเข้ามารับชมวิดีโอนะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนใหม่บ่ทันได้ไปติดตามก็อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อค่ะ พี่สิไปนำนำไปเด้อจ้า คลิปหน้าเฮาจะพ้อกันใหม่ค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะ ช่องดังๆปังๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
You do.